สวัสดีทุกท่านครับ หัวร้อนเชียร์บอลวันนี้จะพามาพบกับ 10 อันดับนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในปัจจุบันสำหรับวงการฟุตบอลยุคปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในลีกดังของยุโรปอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิกาสเปน กันโชเซเรียอาอิตาลี บุนเดสลีกาเยอรมัน หรือลีกเอิงฝรั่งเศส ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าค่าตัวของนักฟุตบอลระดับท็อปแต่ละคนนั้นมีมูลค่ามหาศาลจริงๆนะครับผู้เล่น 10 อันดับแรกที่ถูกประเมินมูลค่ามากที่สุดในเวลานี้เหมาะสมอย่างยิ่งที่พวกเขาจะติดอยู่ในการจัดอันดับ ซึ่งหากพิจารณาจากฟอร์มการเล่น อายุการใช้งานจำนวนเกมที่ลงเล่น รวมถึงสัญญาปัจจุบันของพวกเขา มันก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่แต่ละคนจะถูกประเมินค่าไว้ในระดับหลายร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ มาเริ่มกันที่อันดับ 10 อย่างแฮร์รี่เคนของท็อตแนมฮอตสเปอร์มูลค่า 105 ล้านปอนด์ยอดกองหน้าตัวหลักของท็อตแนมฮอตสเปอร์ยังคงเป็นนักเตะที่มีมูลค่ามหาศาลเหมือนเดิมนะครับกับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา เนื่องจากเคนก็ยังโชว์ฟอร์มถล่มประตูได้อย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าจะยังไม่เคยคว้าแชมป์ร่วมกับสเปอร์ได้เลย แต่ในเรื่องของรางวัลส่วนตัวเคนคว้าตำแหน่งดาวซัลโวมาแล้วหลายครั้ง และมูลค่าของเขาก็คงจะเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลหากตัดสินใจอำลาทัพไก่เดือยทอง อันดับที่ 9 อัลฟอนโซ เดวี บาเยิร์นมิวนิก มูลค่า 119 ล้านปอนด์ สุดยอดปรากฏการณ์ของบาเยิร์นมิวนิก เดวี่เพิ่งจะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของพลพรรคเสือใต้ในปีนี้ แต่เขาก็สามารถยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมได้อย่างถาวร แถมยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในทั้งเรื่องของเกมรุกและเกมรับ ฟูลแบ็กชาวแคนาดาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น แต่สไตล์การเล่นของเขานิ่งเกินวัย จึงไม่น่าแปลกใจที่เดวี่จะมีมูลค่าในการประเมินสูงถึง 119 ล้านปอนด์ เพราะเขาสามารถเป็นตัวหลักให้กับบาเยิร์นไปได้อีกอย่างน้อย 10 ปีเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 8 อองตวน กรีซมันน์ บาร์เซโลนา มูลค่า 121 ล้านปอนด์ กรีซมันน์ย้ายมาจากตราหมีแอตเลติโกมาดริดมาเล่นกับบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 106 ล้านปอนด์ พร้อมกับก้าวขึ้นมาเป็นจิ๊กซอว์ในแนวรุกของเจ้าบุญทุ่มร่วมกับลิโอเนลเมสซี่จอมทัพชาวอาร์เจนไตน์และหลุยส์ ซัวเรสหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยในทันทีนะครับดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสปัจจุบันอายุ 27 ปี ซึ่งถือว่าเป็นจุดพีคในอาชีพนักฟุตบอล นอกจากนี้เขายังสามารถยืนระยะเป็นแกนหลักของบาร์เซโลนาแทนที่เมสซี่วัย 33 ปีและซัวเรสวัย 31 ปีที่กำลังโรยราในอนาคตอันใกล้นี้ได้ด้วย อันดับที่ 7 ซาดิโอ มาเน่ ลิเวอร์พูล มูลค่า 124 ล้านปอนด์ นับตั้งแต่ย้ายจากนักบุญแดนใต้เซาแธมป์ตันมายังถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2016 มาเน่ก็สถาปนาตัวเองกลายเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมบังเหียนของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันทันทีนะครับ พร้อมกับพัฒนาฝีเท้าอย่างก้าวกระโดด ขณะเดียวกันนั้นความสุดยอดของตัวรุกทีมชาติเซเนกัลนั้นก็ยังทำให้เจ้าตัวคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำทวีปแอฟริกาคนล่าสุดอีกด้วย โดยในฤดูกาลนี้มาเน่ซัดให้ลิเวอร์พูลไปแล้วถึง 20 ประตูจาก 42 เกมในทุกรายการด้วยนะครับ อันดับที่ 6 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ลิเวอร์พูล มูลค่า 129 ล้านปอนด์ ซาลาห์เปรียบเสมือนหัวใจในแนวรุกของลิเวอร์พูลร่วมกับซาดิโอ มาเน่อย่างแท้จริงนะครับ โดยปีกทีมชาติอียิปต์พัฒนาตัวเองจากตัวรุกริมเส้นให้กลายเป็นตัวจบสกอร์ระดับท็อปของวงการลูกหนังภายใต้การดูแลของเจอร์เกน คล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน ดาวเตะวัย 28 ปีกำลังอยู่ในช่วงพีคของตัวเอง นอกจากนี้ซาลาห์ยังทำสถิติสุดเหลือเชื่อด้วยการซัดไปถึง 92 ประตูจาก 147 เกมรวมทุกรายการตลอด 3 ปีให้กับหงส์แดง ซึ่งเงิน 34 ล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลจ่ายให้กับโรม่าไปเมื่อปี 2017 นั้นได้รับการตอบแทนคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับที่ 5 มาคัส แรชฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มูลค่า 135 ล้านปอนด์ หลายคนนะครับสงสัยว่าทำไมแรชฟอร์ดถึงถูกประเมินมูลค่าสูงขนาดนี้ แต่หากเราพิจารณาผลงานส่วนตัวของดาวยิงชาวอังกฤษกับแมนยูในช่วงที่ผ่านมานั้นก็คงไม่แปลกใจที่เขาจะถูกตีราคาไว้มหาศาล ปัจจุบันแรชฟอร์ดกลายเป็นกองหน้าตัวหลักของแมนยูภายใต้การคุมทีมของโอเลกุน่าโซชากุนซือชาวนอร์เวย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และในวัยเพียงแค่ 22 ปีเด็กลูกหม้อของปีศาจแดงรายนี้สามารถพัฒนาขีดความสามารถของตัวเองได้ขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ อันดับที่ 4 เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ลิเวอร์พูล มูลค่า 152 ล้านปอนด์ ในวัยเพียงแค่ 21 ปี อาร์โนกลายเป็นแบ็คขวาตัวจริงของลิเวอร์พูลได้อย่างสุดยอด แถมยังมีดีกรีเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ แชมป์สโมสรโลก และแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับพลพรรคหงส์แดงอย่างยิ่งใหญ่ แบ็คขวาดาวรุ่งชาวอังกฤษมีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของการเติมเกมรุก การเปิดบอลจากริมเส้น และยังมีทีเด็ดจากการยิงฟรีคิกอีกด้วย ซึ่งหากรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ อาร์โนจะยืนเป็นตัวหลักให้กับลิเวอร์พูลไปได้อีกหลายปี พร้อมกับเป็นตำนานของแอนฟิลด์ได้แน่นอน อันดับที่ 3 จาดอน ซานโช บรูเซีย ดอร์ทมุนด์ มูลค่า 159 ล้านปอนด์ หนึ่งในสุดยอดดาวรุ่งเนื้อหอมของวงการฟุตบอลยุโรป ซานโชกลายเป็นกองกลางตัวรุกที่มีสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง และณตอนนี้เขายึดตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงของบรูเซีย ดอร์ทมุนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากย้ายมาจากแมนซิตี้เมื่อปี 2017 จากฟอร์มการเล่นที่สุดยอดและฝีเท้าอันยอดเยี่ยมเกินอายุ มันก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่สโมสรเก่าอย่างแมนซิตี้หรือทีมอย่างแมนยูกำลังตกเป็นข่าวว่าอยากได้ตัวเขาไปเสริมทัพ อย่างไรก็ตามนะครับดอร์ทมุนด์ก็ประกาศแล้วว่าไม่ขายดาวเตะวัย 20 ปีแบบถูกๆแน่นอน อันดับที่ 2 ราฮิม สเตอร์ลิง แมนเชสเตอร์ซิตี้ มูลค่า 173 ล้านปอนด์ ตัวรุกทีมชาติอังกฤษถูกประเมินมูลค่าไว้อยู่ในอันดับที่ 2 ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดนะครับ หากมองจากฟอร์มการเล่นส่วนตัวของเขา และการมีส่วนร่วมกับแนวรุกของแมนซิตี้ภายใต้การนำทัพของเป๊ป กัวร์ดิโอลาเทรนเนอร์ชาวสเปนในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา หลังจากที่ได้ทำงานกับกัวร์ดิโอลานั้นสเตอร์ลิงพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดดทั้งในเรื่องของการจบสกอร์ การผ่านบอล การหาช่องว่างและทีมเวิร์ก โดยในวัย 25 ปี เขายังเป็นตัวหลักของแมนซิตี้ไล่ล่าความสำเร็จไปได้อีกนาน และมาถึงอันดับที่ 1 คงไม่ต้องลุ้นกันเลยนะครับ กับคลียัน เอ็มบัปเป้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับมูลค่า 231 ล้านปอนด์ 90 ประตูจาก 120 เกมรวมทุกรายการตลอด 3 ปีกับเปแอสเชในวัยเพียงแค่ 21 ปี รวมถึงฟอร์มการเล่นโดยส่วนตัวและศักยภาพฝีเท้า คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าเอ็มบัปเป้เหมาะสมอย่างยิ่งกับการเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน คงไม่กล่าวเกินไปเลยนะครับ หากจะบอกว่ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส ถูกคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก หลังหมดยุคของลิโอเนลเมสซี่จอมทัพบาร์เซโลนาและคริสเตียโนโรนัลโดปีกซุปเปอร์สตาร์ของยูเวนตุสและทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร โปรดคอมเมนต์บอกเราไว้ที่ใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้หัวร้อนเชียร์บอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ